สายพ่อบ้านที่อยากแต่งรถนะครับ เอาคันนี้เป็นแนวทางได้เลย มิติล้อหน้ากับล้อหลัง มันจะมีความต่างกันเล็กน้อยนะครับ ล้อหลังจะมีความแอ่นที่มากกว่า คันนี้เป็นคันแรกของทางร้านเลย ที่ใช้เบรก Brembo GTS เบิกใหม่ทั้งหน้าและหลัง สวัสดีครับเพื่อนอยู่กับดีม Racespec นะครับวันนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆมาชมแนวทางการแต่งรถตู้ยอดนิยมสายพ่อบ้านที่อยากแต่งรถนะครับมี Alphard Vellfire อยู่เอาคันนี้เป็นแนวทางได้เลยนะครับผมบอกเลยว่าคันนี้จัดเต็มจัดใหญ่มากๆ เข้าแล้วกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมก่อนไม่พลาดคลิปดีสาระดีๆสำหรับคนแต่งรถนะครับไม่เสียเวลาครับเดี๋ยวไปดูกันเลยครับไป นะครับ step แรกเดี๋ยวพามาดูกันที่ล้อก่อนนะครับล้อคันนี้เลือกใช้ล้อ bc forged ชั่วโมงนี้บอกเลยว่าล้อ บี ซี ได้รับความนิยมมากๆ ปกติแล้วเนี่ยนะล้อ Forged ในกลุ่มรถตู้ Alphard Vellfire นะครับจะไม่ได้รับความนิยม มาเท่าที่ควรแต่ว่าในยุคนี้นะครับต้องเบาไว้ก่อน เบาไม่พอสวยด้วย คันนี้เนี่ยนะฮะอยากได้ล้อที่มีมิติสวยงาม มีก้านที่แอ่นพอสมควร คันนี้เนี่ยเลยจัดเป็นล้อ บี ซี รถตัวนี้เป็นลักษณะก้าน Y ชื่อรุ่นว่า เอช ซี เอส ยี่สิบเอ็ด เอส นะครับล้อตัวนี้เคยใส่ใน Alphard Vellfire มาก่อนหน้านี้แล้ว แต่คันนี้ก็เห็นว่ามันสวยก็เลยจัดไปนะครับ ก้านตัวนี้เป็นสี gun metallic นะครับเป็นสีกันเงา ขอบเป็นสีดำเงา ตัดด้วยหมุดดำด้าน มิติล้อหน้ากับล้อหลังเนี่ยมันจะมีความต่างกันเล็กน้อยนะครับล้อหลังจะมีความแอ่นที่มากกว่าเดี๋ยวพามาดูสเปคล้อหน้า ล้อหน้าเนี่ยผมบอกเพื่อนๆไว้นิดนึงสำหรับคนที่อยากได้ก้านแอ่นมากๆ ให้ล้อหน้าล้อหลังเนี่ยแอ่นเหมือนกันได้ไหมจริงๆ สามารถทำได้ แต่ว่าปัญหาที่เราเจอคือ ด้วยความที่ล้อหน้าเนี่ยนะฮะคาลิปเปอร์เบรกเวลาเราจะเปลี่ยนเนี่ยสมมติว่าเราต้องการอัปเกรดเบรกถ้าเราเลือกล้อหน้าก้านแอ่นมากๆ จะไม่สามารถใส่ปั๊มแต่งได้นะครับเพราะเวลาใส่ปั๊มแต่งเนี่ยจะมีอาการติดก้านพอติดก้านเสร็จปุ๊บต้องรองแผ่นรอง spacer เพราะว่าการรองแผ่นรอง spacer มันจะทำให้เวลาเราขับขี่เร็วๆเนี่ยมีอาการสั่นล้อของเราไม่มีปลอกกันสั่นนะครับเพราะว่าเวลาใส่ spacer เข้าไปทำให้แหวนล็อกไม่ถึงต่อให้มีบ่า มันก็จะมีระยะห้อยตัวได้อยู่ดีทำให้มีอาการสั่นได้ เพราะฉะนั้นคือสเปคที่เราสั่งมาให้ลูกค้าเนี่ยจะเป็นสเปคที่ใส่เบรกโตๆได้สบายๆคันนี้นะครับล้อหน้านะครับเป็นสเปค เก้า นิ้วนะครับออฟเซ็ตสามสิบล้อหลัง สิบ นิ้วออฟเซ็ตสี่สิบโอเค ใส่มาแล้วเนี่ยบอกเลยว่าเป๊ะแน่นอนนะครับ ส่วนยางแน่นอนครับ เป็นอะไรไปไม่ได้สำหรับ Toyo Tranpath lu สอง นะครับ ยางสเปคตรงรุ่นจากประเทศญี่ปุ่น ยางตัวนี้นะครับ ออกแบบโดยตรงสำหรับ Alphard Vellfire โดยเฉพาะสเปค สอง สี่ห้า สามห้า ยี่สิบ ยางตัวนี้คุณสมบัติครบครันรอบด้าน รองรับน้ำหนักอย่างรถตู้ Alphard Vellfire ได้แบบสบายๆ เพราะว่าเขาออกแบบมาโดยเฉพาะพร้อมทั้งความนุ่มเงียบอายุการใช้งานยาวนะครับ Made in Japan แท้ๆล็อตนี้ของเข้าแล้วนะครับ ใครที่ชมคลิปอยู่ในช่วงเดือนที่เราทำคลิปอยู่ก็ตุลาคมนี้นะฮะตุลาคม สองพันยี่สิบ ของเข้าแล้ว ยังไงใครที่สนใจยางรุ่นนี้ติดต่อสอบถามมาได้เลยนะครับ Racespec มีของพร้อมจำหน่าย ส่วนต่อไปนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันที่ช่วงล่างนะครับ ช่วงล่างคันนี้เลือกใช้เป็น rsr best-i นะครับนะครับเป็นช่วงล่างที่บอกเลยว่าตอบโจทย์ทุกการใช้งาน ยุคนี้พศนี้ถ้าใครที่ไม่อยากได้ช่วงล่างที่นุ่มย้วยจนเกินไปนะครับ เลือกใช้โช้ค monotube จากค่าย RSR นะครับเป็นโช้คระดับท็อปจากประเทศญี่ปุ่น ปรับนุ่มแข็งได้ สามสิบหก ระดับทุกระดับที่ปรับบอกเลยว่ามีความแตกต่าง การ setting ของโช้ค RSR เนี่ยบอกเลยว่ามันค่อนข้างหลากหลายนะครับ แล้วก็ feeling เนี่ยเราสามารถเลือกได้ ต้องบอกนิดนึงนะครับว่าโช้คที่จะปรับจูนปรับเซตให้เหมาะกับการใช้งานของลูกค้าแต่ละคน มันก็ต้องใช้ความชำนาญ แล้วก็ต้องใช้ความเข้าใจค่อนข้างเยอะนะครับ มาที่นี่เราพร้อมที่จะติดตั้งให้เพื่อนๆแล้วพาไปลองรถก่อนจะส่งงาน เพื่อนๆรู้ว่าเฮ้ยเหมาะกับเราหรือเปล่านะครับ feel นี้อยากได้นุ่มได้แข็งเพิ่มก็สามารถปรับจูนได้ ไฮไลท์วันนี้เนี่ยมันอยู่ที่ตรงนี้เลย โอเค ลูกค้าบอกว่าอยากได้ใหม่ทั้งระบบ ต้องบอกเลยว่าคันนี้เป็นคันแรกของทางร้านเลย ที่ใช้เบรก Brembo GTS เบิกใหม่ทั้งหน้าและหลัง แล้วหน้าเนี่ยจานไม่ใช่แค่ สามร้อยแปดสิบ มิล แต่เป็น สี่ร้อยห้า มิลนะครับโอ้ยแน่นตับตอนที่สั่งเบรกมาเนี่ยผมก็ยังเสียวๆอยู่ว่าจะใส่กับล้อได้หรือเปล่านะครับ แต่พอสั่งมาเสร็จปุ๊บเราลอง fitting กับล้อแล้วเรียบร้อยใส่ได้ก็เดินเกมเลยปั๊มตัวนี้เนี่ยนะฮะชื่อรุ่นว่า จี ที เอส นะครับแน่นอนครับติดตั้งไปใน Alphard Vellfire เนี่ยหลายคันมากแล้วนะครับ แต่คันนี้พิเศษตรงที่จานจะใหญ่กว่าปกติ ก็คือปกติแล้วจะเป็นจาน สามร้อยแปดสิบ มิลนะครับพี่เขาอยากได้เป็นจานขนาด สี่ร้อยห้า มิลเราจัดให้นะครับ แต่พอเวลาเราจัดให้เป็นจาน สี่ร้อยห้า มิลแล้ว ต้องบอกเพื่อนๆอย่างหนึ่งว่าขาเบรกจะต้อง custom ขึ้นมานะครับ นี่คืองาน custom จาก Brembo Thailand นะครับ เพราะนั้นคือเราสามารถจัดให้ได้เพื่อนๆอยากได้สเปคเบรกใส่กับรถรุ่นไหน เราใส่ล้ออะไรอยู่นะครับ ที่นี่พร้อมที่จะให้คำแนะนำก่อนที่เพื่อนๆจะเลือกเบรกให้เหมาะกับเราเหมาะกับล้อของเราเหมาะกับรถของเราตามสเปคที่เราใช้งานนะครับ ส่วนข้างหลังนะครับเป็นเบรกแท้มือหนึ่งเช่นเดียวกันสำหรับ จี ที เอส สี่ pot ข้างหน้าเนี่ยเป็น หก pot นะครับ ข้างหลังเป็น สี่ pot ปั๊มมันหล่อมากๆ จานข้างหลังเนี่ยนะครับจะเป็นขนาด สาม ร้อยแปดสิบ มิลโอ้โหเรียกว่าแน่นตับ แล้วสิ่งที่ขาดไม่ได้ข้างหลังเบรกมือไฟฟ้าต้องเป็นการ custom ขึ้นมาเพราะว่าเบรกมือไฟฟ้าจะไม่มีให้อยู่แล้วสำหรับ Alphard Vellfire นะครับเพราะฉะนั้นเราจะใช้เบรก Brembo Tesla นะครับเอามาทำการทำสีให้เหมือน Brembo GTS แล้วก็ทำขาอลูมิเนียม ซี เอ็น ซี เห็นไหมฮะขาเราเป็นอลูมิเนียม ซี เอ็น ซี เกรดหกศูนย์หกหนึ่งนะครับถ้าคุณเน้นคุณภาพเราจัดให้เต็มๆมาที่นี่ไม่ต้องห่วงนะครับหายห่วงเรื่องคุณภาพรับประกันหนึ่งปีเต็มสำหรับเบรก custom หรือเบรกแท้มือหนึ่งนะครับโอเคตัวนี้ใช้เบรกมือไฟฟ้าได้เต็มระบบนะครับพร้อมทั้งสายถักเป็นของทาง Brembo เลย full set คันนี้นะฮะงบประมาณหลายๆคนอยากทราบงบประมาณนะครับคันนี้น่าใช้งบประมาณ เจ็ดแสน กว่าบาทเดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวเราพาไปดูขั้นตอนการติดตั้งกันแล้วก็เดี๋ยวจะพาไปส่งงานหล่อๆกันก่อนจะไปดูรถสวยๆรถหล่อๆอย่าลืมนะครับชมคลิปนี้กดไลค์กดแชร์ให้ผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปดีๆนะครับที่แต่งรถคิดถึง Racespec ครับขอบคุณครับ